ฮัลโหลครับกลับสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Xshot นะฮะ ซึ่ง อ่า
สมัครเป็นเพื่อนผมเลยดีใครก็ได้
คนพูดเลย ทำไมครับ
จำรหัสไม่ได้
ว่าเสียใจด้วยคุณ
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
พี่เจมไอรหัสวานหมูพี่เจมเลเวลอะไร
แหละ
ตาเดียวเราก็อีกตาเดียวเราก็จะชนะแล้วนะฮะ
เฮ้
เมื่อกี้ระบบมันขัดข้องนิดหน่อยนะ
พี่เจม
ผมไปกด เอฟ เก้า ก็เลยต้องอัดใหม่
พี่เจมครับ
ครับ
หวานหมูรหัสอะไรอะครับ
ฮะ
หวานหมูอะ
ไม่รู้ ลืม
โอ้ย
J ศูนย์สองเจ็ดสามศูนย์หกอะมั่ง
หวานดอเปล่าหวานดอเปล่า
เออรหัสอะไรยืมหน่อยเวลอะไรพี่บอล
เวลเวลหนึ่ง
อุ้ย พวกนี้แม่งชอบเสือกกันนะเว้ย
เฮ้ยมีดปึ๊บนี่ได้ขวานแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นพี่
หน่อยหน่อย
เล่นน้อยโยโย่บอย
ตอนได้มีอะไรไง
นี่ไง
เย็ด
ได้ขวานด้วย
บอลเปิดกล่องยังอ่ะ
กล่องอะไรวะ
กล่องของขวัญไงที่มันตามเลเวลอ่ะ
ว้าวคนไทยคิดได้มาจากไหนเนี่ย
<laughs> ไอ้เหี้ย
ผมไม่เล่นแล้วนะ
คนไทยคิดได้
จะชนะแล้วโว้ย
ไม่ได้
จุ๊บจุ๊บจุ๊บแน่ใจนะว่าชนะ
ชนะดิแต่ต่อไปเนี่ย
เหลือสามสามผู้กล้าสามผู้กล้านะแตกเรียบร้อยแล้ว
ซัมบุก้ายาลาเนก้านะครับ
ก็ที่หนึ่งเรียบร้อยแล้วแล้วครับ
เอาดิ เอาดิจานดิจานดิไอ้โอ้โหเหี้ยเรียบร้อยครับ เรียบร้อย เอ้าชิบหาย
แล้ว ถ้าหนึ่งคนนะแพ้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ อย่าแพ้นะมึง
เกิดการการการปริงเมงเมงเมงเอาแล้วครับวิ่งไปแล้ววิ่งวิ่งไปแล้วเอาเร็วเร่ง
ไปดิเร็ว เฮ้ย เอาคนกู้อันดีเร็ว มึงฟันมันเลย เออ คนไหนบินได้ บึ้ม เรียบร้อย
เออ
สุดยอดครับ โอ้ยวันนี้ก็อัดมาอัดไปเรื่อยๆนะฮะ แป๊บเดียวนะครับ ก็พี่จริงอะผมอัดนาน แต่ว่า
อ้า
ผมอะไปกด เอฟ เก้า ก็เลยหยุดอัด ผมก็เลยต้องมาอัดแค่นี้ครับก็สำหรับวันนี้ก็
ใช่ครับ
see you again today เจอปืน